สบายดีสวัสดีค่ะพีพีเอซีทุกทุกท่ทานทุกคนนอะมนีออนกัาจานึงเข่าวไวเนาะเนื่งจากบาออนบ่มีโอแต่แฟนนะ้มีโอเนาะก็เลยจานึงเข่าวไวนะก็เห็ดเห็ดกินเห็ดยากท้าแฟนเนาะทุกคนนี่แหละชีวิตปรจจุวันของแรงงานเล่าอยู่ทางสังไขยาจะประมาณนี้เนาะทุกคนท้าบ่มีโอกะมาเห็ดกับเข่าทาแฟนไวเพราะว่าเฮากะ เป็นผู้หญิงผู้หญิงทุกคนก็ต้องเห็ดกับเขาเป็นนะอันนี้อ่อนบอกเลยแต่ก่อนก็เคยเห็ดกับเขาพอมีแฟนแก็เออเริมแบบพัฒนาฝีมือนะเพราะว่าถ้าหาบเเคยถ้าหาบเเห็ดกะใครเราจะเห็ดน้องแฟนเผื่อไกะเห็ดงานของเปื่อเขากะควนเห็ดงานของเขาอ่ามเดีอดนึงเขากันเลยจ้าทุกคนเขาก็บวัลไรดอกหนึ่งไหววัวยังซื้อนอะเพราะว่าอันนั้นเห็ดเขาเนี้ยเรียบร้อยมันนี้จ้ ทำเมนูอมกบจ้าเยอจ้าพักของเห่าเนาะก็จะมีพริกเนาะพริกซวนอันนี้พริกกระเรียงยีงสิบบาทนะทุกคนนี้เนาะแล้วก็ให้พักขะแยงแล้วก็มีใบมะกรูดเนาะสือ่อสามกําสบนี่อันนี้คือสามกําสีพักแยงสองกําแล้วก็ใบมะกรูดเนาะแล้วก็ตะไคร้อันนี้สื่อแต่ตัน แล้วก็บวบเนาะทุกคนเะคะที่สาคัญขาดบไายเลยนะทุกคนนี่ใบมะระทีค่คมค,คมเนาะขาดคมคมบไายนะทุกคนแต่ที่แต่ที่อันนั้นบไายคืออมกบกระเทีอนี่จ้านี่เลยกบกระตัวใหญ่โผดเธอนะที่ซื้อเอาตัวน้อยนอยเนาะทุกคนนี่กบเผาเรียบร้่อยเดี๋ยวไปเห็ดกันเลยจ้า ลองมากิดก่อนเนาะ 让我看回来。<noise> <noise> <noise> เอาใส่เขาเบื่อกันเลยจ้า แกเแล้วแล้วจ้ากินอ้อมกบกับหนึ่งข้าวเหนียวหอมห้อนจ้าทุกคนมาเด้อจ้ามากินน้ำอ่อนนาอแฟนกระกบมาเรียบร้อยเลยเพื่อนกะซดกินเนาะเพื่อนกะว่าคันปวดแสบก็บคือว่าแสบนะนะเพราะว่าเป็นเพราะว่าอ่อนเห็ดน,นี่แล้วก็มีอันันปาจักหน่อยเนาะโอเคนะจาจะคลิปนี้ก็ต้องข้อลาไปเล้วน,น,นี่สบายดีจ้า